ครับผม มาดูครับ ไม่ใช่ว่าผมจะ ปลูก ต้นกระท่อมอย่างเดียวครับ ผมยังมีอาชีพเสริม คือ เลี้ยงหนูครับ ผมเลี้ยงหนูปุก ทั้งหมดก็ 30 กว่าบอครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูลูก ที่แยกแล้วครับ อันนี้เดือนครึ่งครับ เรื่องอาหารก็ เป็นหัวอาหารหมูเบอร์ 3ครับ เพราะว่าจะทำให้ โครงสร้างของหนู ตัวโตครับ อันนี้2 เดือนครับ ครับ นี่หนู2 เดือน วันนี้ผมก็เอา หญ้าลิเปียให้ 2 เดือน ก็เดือนครึ่งครับ พอดีไฟไม่ค่อยดี มองไม่ชัดครับ ส่วนอาหารหลักก็หัวอาหารหมูครับ ครับหัวอาหารหมูเบอร์ 3ที่ผมใช้ประจำ นี่ครับ คืออาชีพเสริมของผม พอกลับจากหน้างานก็มาดูแลหนูครับ ให้อาหารนั่น พอได้ต่อยอดครับ ก็เลี้ยงมาได้ 2 ปีครับ เดี๋ยวถ้าคลิปต่อไป ถ้าเพื่อนๆสนใจครับ เลี้ยงแบบบ้านๆ วิถีชีวิต แบบไม่ต้องลงทุนมาก อาหารเสริมก็คืออ้อย พวกอ้อยมันสำปะหลัง พวกรำครับ อาหารหลักก็หัวอาหารหมูครับ แต่ถ้ามีหัวอาหารเสริม อาหารหลักก็ไม่เปลืองเท่าไหร่ครับ ฝากติดตามด้วยครับ ครับผม